กสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยคนบ้านทุ่ง Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะ แป้งร่ำมีเพื่อนมานอนเล่นด้วยนะคะ หลังจากที่นางกินหญ้าเหนื่อยแล้วนะคะ โอ้โห นางนี่เหนื่อยไวมากเลย 7 โมงเช้าแป้งร่ำนอนเล่นนะคะ กว่าจะลุกกินหญ้าก็8 โมงเช้านะคะ พอ8 โมงเช้านางลุกไปกินหญ้าประมาณชั่วโมงเดียวนะคะ9 โมงเช้านางมานอนเคี้ยวเอื้องอีกแล้วนะคะ FC โอ้ยแป้งร่ำจ๋า ทำไมขยันนอนจังลูกแต่ไม่ขยันกินหญ้าเลยนะลูก ขยันนอนเคี้ยวเอื้องเล่นสบายนะคะ7 โมงก็นอนนะคะ นอนอยู่กลางทุ่งนะคะ พ่อพาเดินออกไปกินหญ้านางนอนเล่นเฉย7 โมงเช้า8 โมงนางลุกมากินอยู่ประมาณชั่วโมงเดียวนี่แหละ กินชั่วโมงหนึ่ง9 โมงนางก็มานอนนะคะ แถมยังมีเพื่อนมาเล่นด้วยอีกนะคะ นั่นก็คือพี่นกเอี้ยงนะคะ มีพี่นกเอี้ยงมาเกาะแกะเล่นเป็นเพื่อนแป้งร่ำด้วยนะคะนั่นอยู่ตรงแก้มแป้งร่ำอะค่ะ พี่นกเอี้ยงนะคะ พี่นกเอี้ยงน้อยนะคะ สงสัยคุยเล่านิทานให้แป้งร่ำฟังแน่ๆเลยนะคะ FC อยากรู้จังเลยนะคะว่า พี่นกเอี้ยงเล่านิทานเรื่องอะไรให้แป้งร่ำฟัง ทำไมแป้งร่ำนอนหลับตาฟังพี่นกเอี้ยงอย่างแบบสงบเสงี่ยมมากเลยนะคะ FC เชื่อไหมว่า ในภาษาของสัตว์เนี่ยเขาฟังภาษากันรู้เรื่องด้วยนะคะ FC สัตว์เขาก็จะคุยกันด้วยภาษาของเขานะคะ พี่นกเอี้ยงอาจจะเล่าเรื่องอะไรให้น้องแป้งร่ำฟังนะคะ แป้งร่ำนอนหลับตาฟังอย่างสงบเสงี่ยมเลยนะคะ พี่นกเอี้ยงต้องมีนิทานอะไรดีๆแน่ๆนะคะ ไม่งั้นแป้งร่ำไม่ตั้งใจฟังขนาดนั้นนะคะโอ้ยนอนฟังพี่นกเอี้ยงอย่างสบายใจนั่นน่ะ พี่นกเอี้ยงก็เล่าอยู่ข้างหูนางอะน่ะ จุกจิกจุกจิกอยู่ข้างหูแป้งร่ำอะน่ะ นางก็เคี้ยวเอื้องฟังพี่นกเอี้ยงนะคะ อย่างสบายใจเลยนะคะ อ๋อ รู้แล้วนะคะ สงสัยพี่นกเอี้ยงจะเล่านิทานเรื่องนกกระจาบนะคะ เรื่องนกกระจาบ ในสมัยก่อนเนาะ นิทานเรื่องนกกระจาบนะคะ สองผัวเมียเนาะ มีนกกระจาบสองผัวเมียคู่หนึ่ง เขาไปสร้างรังอยู่ที่ อยู่เขาฤาษีนะคะ อยู่บนหนวดฤาษี ก็มีฤาษีดาบสท่านหนึ่งก็ท่านก็มีอาสมอยู่ในป่านะคะ อยู่กลางป่าใหญ่นะคะ ป่าลึกนะคะ ก็มีนกกระจาบสองผัวเมียนะคะ ก็ได้ไปทำรังที่หนวดพระฤาษีนะคะ ซึ่งหนวดของท่านก็ยาวรุงรังมากๆเลย เหมือนหญ้าหนวดฤาษีนี่แหละนะคะ เหมือนหญ้าหนวดฤาษีที่เราเอามาเป็นไม้ประดับสวนนี่แหละนะคะ นกกระจาบสองผัวเมียก็ไปทำรังอยู่ในนั้น รักกันดีดีนะคะ รักกันดีมากเลย มีวันหนึ่งนะคะ มีวันหนึ่ง เจ้านกกระจาบตัวผู้แป้งร่ำหลับแล้วนะคะ พี่นกเอี้ยงเล่านิทานกล่อมจนแป้งร่ำนอนหลับเลยค่ะ FC โอ้ พี่นกเอี้ยงเก่งจังเลยนะคะ พี่นกเอี้ยงเก่งมากๆเลย แป้งร่ำหลับเลยนะคะ <laughs> สุดยอดนะคะ พี่นกเอี้ยง <laughs> นั่นน่ะพี่นกเอี้ยงยังวิ่งเล่นอยู่ข้างกายแป้งร่ำนะคะ <laughs> นอนเล่นกับพี่นกเอี้ยงอย่างสบายใจนะคะ มีวันหนึ่งนะคะ เจ้านกกระจาบที่เป็นตัวผู้ที่เป็นสามีนะคะ ก็ได้ออกไปหาอาหารนะคะ บินออกไปหาอาหารมาให้ภรรยานะคะ ก็บอกให้ภรรยาให้อยู่แต่ในรังอย่าออกไปไหนนะคะ มันอันตรายข้างนอกมันอันตรายเนาะ เพราะว่ามีงูเยอะนะคะ งูในป่ามีแต่ตัวใหญ่ๆ ไม่ว่าเป็นงูเหลือมงูหลามงูเห่างูอะไรก็แล้วแต่งูเขียวที่มันชอบกินนกนะคะ พวกงูมันชอบกินนก แล้วทีเนี้ยก็เลยให้นางอ่ะอยู่แต่ในรัง ส่วนตัวผัวเนี่ยจะไปหาอาหารมาให้นางกินเอง จะไปหาเลี้ยงนางเองนะคะ นางก็อยู่ในรังที่เป็นหนวดของฤาษีนั่นแหละ แล้วทีนี้พอผัวนางออกไปหาบินออกไปหาอาหาร แล้วก็จะไปเจอแมลงที่อยู่ในบัวบานนะคะ อยู่ในกลีบบัวนะคะ บัวบาน แมลงมันเยอะ แล้วเกสรบัวมันก็อร่อยอร่อยนะคะ เกสรบัวหวานๆเนาะ อันนี้น้องมนเล่าเองนะคะ ไม่ได้เล่าตามตำรานะคะ ในตำราที่เขาเขียนไว้อาจจะละเอียดกว่านี้ หรือว่าเรื่องอาจจะยาวกว่านี้นะคะ แล้วก็เรื่องอาจเนื้อหาอาจจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าน้องมนเล่าแบบคร่าวๆนะคะ เล่าแบบ ตามที่ตัวเองจำได้นะคะ ก็คือส่วนไหนที่เนื้อหาตรงไหนที่น้องมนต์จำไม่ได้ก็ ไม่ขอเล่าเนาะเล่าแค่คร่าวๆนะคะ ตัวผู้ก็ไปจิกกินอาหารจิกกินแมลงจิกกินเกสรบัวนะคะเพลินเลยนะคะ เพลินแบบว่า กินแบบไม่ดู ไม่ดูเวลาไม่ดูเวลากินเพลินๆ กินไปกินมามันถึงเวลาค่ำ แล้วบัวมันก็จะหุบกลีบเข้าไปนะคะเพราะว่า ตอนเช้าบัวมันจะบานนะคะส่วนตอนค่ำบัวมันก็จะหุบใช่ไหมคะมันได้รับแสงแดดแสงอะไรแล้วมันก็จะหุบ แล้วทีเนี้ยเจ้านกกระจาบตัวผู้ก็กินจน ลืมอ่ะกินจนเพลินไม่รู้เวลาบัวมันก็หุบเข้าไปนะคะก็ออกจากบัวไม่ได้นะคะ พอเจ้านกกระจาบออกจากบัวไม่ได้ก็ถูก ขังไว้ในดอกบัวนั่นแหละ แล้วทีเนี้ยเจ้านกกระจาบก็เลย นึกขึ้นมาได้ว่า แย่แล้วนะคะ เราก็สั่งให้นางอ่ะรอเราว่าจะหาอาหารไปให้นางกิน นางก็รอป่านนี้นางคงจะหิวแล้วนางคงจะรอแล้ว นางคงจะคิดว่า เรานี่ไปทะเลถลายที่ไหนอะไร นางคงจะโกรธเราแล้วป่านนี้นะคะ จริงๆนางก็โกรธก็เคืองจริงๆค่ะนางก็คิดว่า ผู้เป็นสามีเนี่ย ทะเลถลายบินไปหา จีบสาวตัวอื่นหรือเปล่านะคะไปหา เจ้านกสาวๆที่ไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไปอยู่รังอื่นหรือเปล่าจนไม่กลับบ้านกลับช่องกลับรังอะไรอย่างงี้นะคะ นางก็งอนแสนงอนนะคะ แล้วทีเนี้ยจนถึงรุ่งเช้า บัวมันก็เลยบานนะคะบานออกมาเจ้านกกระจาบนั้นก็เลยดีใจว่าบัวมันบานออกมาแล้วก็เลยรีบบินออกมาจากดอกบัวแล้วก็รีบบินกลับมาที่รังที่เป็น เคราฤาษีนะคะที่หนวดฤาษี รีบกลับมาหานางนะคะ พร้อมกับอาหาร แล้วทีเนี้ยแต่นางก็ไม่กินนะคะนางไม่กินแล้วนางก็ทะเลาะนะคะนางก็ชวนสามีนางทะเลาะ กันอยู่ยกใหญ่จ้องเจ๊งจ้องเจ๊งจ้องเจ๊งอยู่ในหนวดเคราฤาษีนั่นแหละค่ะ แล้วทีเนี้ยทะเลาะกันต่อว่าผู้เป็นสามีว่าไปทะเลทลายไปหา บ้านเล็กบ้านน้อยไปหานก ตัวเมียตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยจนไม่กลับรังมาหาผู้เป็นภรรยานะคะด่ากันด่าทอกันต่อว่ากันทะเลาะกัน จนกระทั่งพระฤาษีเกิดความรำคาญนะคะ เกิดความรำคาญขึ้น ก็เลยขับไล่นะคะ ขับไล่เจ้านกกระจาบสองผัวเมียนี้ออกจากเขาให้ไปอยู่ที่อื่นนะคะ ก็คือถ้ามาทะเลาะกันจ้องแจ้งจ้องแจ้งอย่างเงี้ย คือท่านไม่มีสมาธินะคะ เพราะว่าพระฤาษีท่านนั่งสมาธิทั้งวันนะคะ ท่านก็ไม่มีสมาธินะคะ เพราะว่าส่งเสียงดังรบกวนท่าน ท่านก็ขับไล่ออกไปให้ไปอยู่ที่อื่น เจ้าสองผัวเมียนี่ก็เลยได้ละเหเร่ร่อนนะคะ ออกจากรังที่เป็นเขาฤาษีแล้วก็หนีไปอยู่ในป่านะคะ หนีไปอยู่ในป่าแล้วก็ไปทำรังอยู่ในป่า พอมาวันหนึ่งนะคะ พอมาวันหนึ่งมันเกิดไฟไหม้ป่าเนาะ เกิดไฟไหม้ป่า เจ้าสองผัวเมียเนี้ยก็เลยสัญญาใจกันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะไม่ทิ้งกันนะคะ เราจะอยู่ด้วยกัน เราจะถ้าตายก็ตายด้วยกัน อยู่ก็อยู่ด้วยกัน รอดก็รอดด้วยกัน อะไรประมาณนี้นะคะ จะไม่ทิ้งกันไปไหน แล้วทีเนี้ยพอไฟป่ามันโหมเข้ามาถึง ใกล้จะถึงรังของสองนกผัวเมียนี้แล้วนะคะ ตัวผู้ชายก็เลยยังไงอ่ะ คือตกใจอ่ะ คือตกใจบินวุบออกไปเลยนะคะ โดยไม่คิดชีวิตนะคะ ส่วนตัวนกตัวเมียน่ะ ไม่บินหนีไปไหน เพราะว่าได้สัญญาใจกันแล้วว่าตายเป็นตาย รอดเป็นรอดอะไรเงี้ย นางก็ยอมตายยอมพลีชีพ ส่วนตัวผู้นะบินหนีออกไปด้วยความตกใจนะคะ แต่ลืมสัญญานะคะ สัญญาที่ให้ไว้กับผู้เป็นภรรยานะคะ ก็คือไม่ได้ตั้งใจทิ้งให้ผู้เป็นภรรยาตายคนเดียวในกองไฟนะคะ แต่ด้วยความตกใจนะคะ เขาก็เลยบินวุบออกอย่างเงี้ย แต่ผู้เป็นภรรยานะก็คือยอมตายในรังนะคะ โดนไฟคอกตายอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย เมื่อเขาก่อนที่เขาจะสิ้นลมหายใจเขาก็ได้อธิษฐานจิตว่า เกิดชาติหน้าฉันใด เขาจะไม่ขอพูดกับผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องหรือผู้ชายหน้าไหนก็ตามนะคะ เขาจะไม่พูดกับผู้ชาย เขาจะพูดแต่กับผู้หญิง เพราะว่าเขาถือว่าผู้ชายนี่ไม่มีสัจจะกับเขา ผู้ชายไม่รักษาสัญญา ผู้ชายไม่รักษาสัจจะ แล้วทีเนี้ยเขาก็จะขอเกลียดผู้ชายทุกคนนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็นกกระจาบตัวเมียเนี่ยก็เลยได้ไปเกิดเป็นธิดาของเจ้าเมืองเมืองหนึ่งนะคะ นางก็ได้โตเป็นสาวนะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตนางไม่พูดกับผู้ชายเลยนะคะ ไม่พูดกับผู้ชายแม้กระทั่งคนที่เป็นพ่อของนางนางก็ไม่พูดด้วยนะคะ ก็ นิทานเรื่องนี้มันก็ยาวเนาะ <laughs> ถ้าจะให้น้องมนเล่าจนจบ <laughs> มันก็ไม่จบนะคะ เอาเล่าคร่าวๆก็พอเนาะ <laughs> แต่ว่าที่น้องมนฟังมาก็จำเนื้อเรื่องได้บางส่วนนะคะ จำได้บางส่วน แต่ไม่ได้จำเนื้อหาได้หมดทุก เนื้อหานะคะ ถ้าเล่าจนหมดจนละเอียดนะคะ น้องมนก็ติดลิขสิทธิ์นะคะ FC เพราะว่าเราเอานิทาน ในหนังสือมาเล่านี้มันมีลิขสิทธิ์นะคะ มันไม่สามารถที่จะเล่ารายละเอียดได้หมดเลยนะคะ ติดแดงนะคะ FC เราก็เล่าเพียงเท่านี้เนาะคร่าวๆแค่พอรู้เนาะถ้า FC ท่านใด เคยฟังเรื่องนี้หรือเคยอ่านเรื่องนี้ก็คงจะทราบอะค่ะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะคะเนาะนิทานเรื่องนี้ ก็ สามีก็ได้เกิดมาเป็น ชายรูปงามนะคะ เกิดมาเป็นชายรูปงาม ก็ได้มา อาสาขอเจรจากับนาง ผู้เป็นสามีนั้นระลึกชาติได้นะคะระลึกชาติได้ว่าชาติที่แล้ว ผิดสัญญาใจอะไรกับผู้เป็นภรรยาไว้นะคะ ผู้เป็นสามีก็เลยมา เล่าเรื่องในอดีตชาติ ให้นางฟัง แล้วนางก็จำอดีตชาติได้เหมือนกัน พอนางฟังแล้วน่ะ พอถึงบทที่สามีบอกว่า ทำไมถึง บินหนีเอาตัวรอดออกจากกองไฟเพียงคนเดียวทั้งที่สัญญาใจกันไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ผู้สามีก็เล่าให้ฟัง แล้วทีนี้ นางก็เลยไม่เชื่อ นางก็เลยไม่เชื่อ นางก็เลยเผลอพูดออกมาว่า ไม่จริงประมาณนี้นะคะไม่จริงไม่เชื่ออย่ามาโกหกอะไรอย่างเงี้ย ก็ต่อว่าผู้เป็นสามีของนกกระจาบนั้นน่ะรักตัวนะคะรักตัวกลัวตายหนีเอาตัวรอดคนเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลย เป็นการว่านางยอมพูดกับผู้ชาย คนใดผู้ชายคนนั้นก็จะได้เป็นสามีของนางนะคะก็คือท่านเจ้าเมืองประกาศว่าถ้าผู้ชายคนไหนในแผ่นดินนี้ สามารถทำให้ลูกสาวของ เจ้าเมืองอ่ะ พูดกับผู้ชายคนใดได้ผู้ชายคนนั้นก็จะได้แต่งงานได้เป็นสามีของนางนะคะ ก็นี่แหละก็สามีของนางในอดีตที่เป็นนกกระจาบนี่แหละ ก็ได้มาทำให้นางอ่ะเผลอพูดออกมาจนได้ก็เลยได้กลับมาเป็นคู่สามีภรรยากันเหมือนเดิมนะคะในชาติที่เกิดเป็นมนุษย์นี้นะคะเป็นเจ้าเมืองนี้ ก็นี่แหละนะคะ เขาเรียกว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติก็ได้เกิดมาเป็นคู่ครองกันเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะโกรธจะเคืองจะเกลียดจะช้ำอกช้ำใจอะไรกันนะคะ ก็ตามมาเป็นคู่สามีภรรยากันเหมือนเดิมถ้าบุญสัมพันธ์กันนะคะ ก็เรื่องในอดีตชาติบางทีเราก็เข้าใจผิด ก่อนที่เราจะสิ้นลมหายใจเราอาจจะไม่เข้าใจนะคะ อาจจะเข้าใจผิดนะคะ แล้วพอมาระลึกชาติได้ว่าเราเข้าใจผิดเราคิดไปเองนึกไปเองเนาะที่จริงไม่ได้เป็นแบบนั้นเนาะอะไรเงี้ย ชาติใหม่แล้วก็มาเข้าใจกันแล้วก็รักกันเหมือนเดิมนะคะ นี่แหละนะคะ เล่าละเอียดไม่ได้นะคะ FC เนื้อหาจริงๆแท้ๆจะเป็นยังไงก็ไม่ต้องให้มันตรงเป๊ะๆนะคะ ตรงเป๊ะเมื่อไหร่ก็ติดลิขสิทธิ์นะคะ FC ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ช่องภูผาช่องมนชัยคนบ้านทุ่ง Channel นะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปไม่ข้ามด่านนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงป้าด้วยการสนับสนุนสินค้าช่วยลุงป้านะคะ ทักไลน์ @TPSkinOfficial หรือโทรที่เบอร์ 0927947526 กราบขอบคุณ FC นะคะ ที่เมตตานะคะ สั่งในนามช่องภูผาชัยใจสารนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกทุกท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะแป้งร่ำก็จะเดินไปเข้าร่มแล้วนะคะ FC จะมีร่มตรงโพนไม้นะคะ ที่พ่อผูกเชือกให้นางเดินไปถึงร่มได้นะคะ นางก็จะเดินไปเข้าร่มนะคะ ที่โพนไม้นะคะ ที่โพนไม้นั้นก็จะมีร่มเงาอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้นางก็นอนเล่นแล้วนะคะ ก็ลุกขึ้นมากินหญ้า อย่าบอกนะว่านางจะเดินไปนอนอีกนะ กินเยอะๆหน่อยลูกเอ้ยนะคะ อยากให้แป้งร่ำกินเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจแป้งร่ำถุงทองออมเงินด้วยนะคะกราบสวัสดีค่ะ